พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สาม ศิลปะ สาระดนตรี
การนับจังหวะ เพลงมีทั้งจังหวะช้า จังหวะปานกลาง จังหวะเร็ว การร้องเพลงให้ถูกต้องตามจังหวะ จะทำให้ร้องเพลงได้ไพเราะ เราสามารถฝึกนับจังหวะดังนี้นะครับ การนับจังหวะ หนึ่งถึงสี่ เมื่อนับถึงจังหวะที่สองและสี่ให้ปรบมือดังนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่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  การนับจังหวะ หนึ่งถึงสี่ ปรบมือทุกจังหวะที่นับ หนึ่ง สอง สาม สี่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  การเปล่งเสียงโน้ตต่างๆในจังหวะที่สี่แทนการปรบมือ
โด เร มี ฟา ซอน ลา ที โด
จังหวะการนับ หนึ่งถึงแปด เปล่งเสียงในจังหวะที่แปดเป็นตัวโน้ตต่างๆ
โด เร มี ฟา